ข้างหลังโอเคแล้วใช่ไหมคะ
กำลังใจพวงมาลัยครับกำลังใจพวงมาลัย
เพลงของเด็กชายนิติวัฒน์นะคะ ก็จะมาในเพลง เข้าเวรรอรออะไร เชิญชมการแสดงและรับฟังได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยนะคะ เราจะไม่ blank เราจะไม่เซลกันเอง คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ sound engineer ของเราค่ะ ตื่นเต้นรอแป๊บหนึ่งนะคะ ทักทายผู้ชมได้นะคะ สวัสดีครับ แนะนำตัวเองได้เลยนะคะ อีกรอบหนึ่ง เพลงไม่มาเราอย่านิ่งค่ะลูก วันนี้ สี match กันได้ลูก มีขนนกอะไรอย่างนี้ นะคะ ระหว่างรอค่ะ คุยกับคุณซันนี่ก่อน
ครูครับ
ครับ
ครูครับแป๊บหนึ่งครับ
ว่าอะไรครับ
เมื่อกี้ครูบอกว่า3 โล 100ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
3 โล 200ครับ
3 โล 200จริงเหรอคะลูก
หยอกเล่นครับครู
เอาเหรอคะครูนึกว่าของจริง เพราะครูอ่ะ เขียนแล้วลูก <laughs> ครูก็จะพยายามทำน้ำหนักลงนะคะ ไม่เอาน้ำหนักขึ้นแล้ว เพราะว่าอยาก lose weight ไม่อยาก gain weight ไปมากกว่านี้ ข้างหลังค่ะ เดี๋ยวให้ดิฉัน dead air ได้ไหมคะ โอมาและเดินตีใช่ไหมคะลูก ปล่อยให้หนูเลยค่ะ
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้อง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเขาหน่อยค่ะ กับน้องแนทนะคะ
ช้ำใจ อยากได้เพชรต้องโซกา ต้องหน้า อีกซ้ำ ทำไมไม่จำเขาบ้าง อยากไปลงเพลินกับเนทางพี่เอง ไม่ทิ้งช้าง น้อง ใจ ตีว่าพี่จนจะจอนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยชะเอ้ยมันสะใจ ไม่น้อง มาที่เธอคนดี มารักกับพี่นี้ต่อ ที่เคยยังมักเองไม่ล้อลูกหัวปลีนี่ไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอรักเอง ตื่นเต้นครับ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
อาจารย์
พอยกค่ะ พอยกหนึ่งรายที่หนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ อีว่าพี่จนจะจอนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยชะเอ้ยมันสะใจ ไม่น้อง กลับมาเสียเธอคนดีขอบคุณครับกลับมา ร้านต่อ พี่ยอมรับเด้ เขาเองรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอรับเอง ขอบคุณครับ